สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับวิชาเสริมทักษะภาษาไทยกันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการเขียนบันทึกความรู้จากการอ่าน ค่ะและจากที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ เราก็มีการเขียนบันทึกรักการอ่าน แต่ในบันทึกรักการอ่านนั้น เราจะเขียนแค่ชื่อหนังสือที่ฉันชอบ เนื้อเรื่องที่ฉันชอบ และก็ตัวการ์ตูนที่ฉันชอบจากหนังสือเหล่านั้นใช่ไหมคะ แต่ประเภทหนังสือที่ให้ความรู้ หนังสือที่มีเนื้อหาสาระเยอะๆนะคะ เด็กอาจจะอ่านหนังสือจบแล้ว แต่ก็จำยังไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ควรที่จะนำความรู้เนื้อหาเหล่านี้นะคะ มาเขียนเป็นบันทึกความรู้ของเราเอาไว้ ซึ่งการเขียนบันทึกความรู้นะคะ ก็เป็นการเขียนบันทึกเรื่องราวจากการอ่านหนังสือ หรือจากการดู หรือฟังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นความรู้ที่ควรจำ เพื่อเป็นการเตือนความจำ หรือใช้อ้างอิงในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ และการเขียนบันทึกความรู้นะคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนหัวข้อที่สำคัญสำคัญเลยดังนี้ค่ะ 1. ชื่อเรื่อง 2. เนื้อหาที่ได้จากการค้นคว้าโดยสรุป 3. ชื่อผู้รายงาน หรือชื่อผู้เขียนนั่นเองค่ะ 4. หนังสือที่นำมาค้นคว้า โดยระบุชื่อหนังสือ ผู้แต่ง โรงพิมพ์ ปีที่พิมพ์ หรือจากการดูหรือฟังเมื่อใดนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนบันทึกความรู้กันนะคะ วิธีการเขียนบันทึกความรู้ที่สำคัญเลยนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนจะต้องอ่าน ฟัง หรือดูเรื่องให้เข้าใจเสียก่อนค่ะ 2. ตั้งคำถามและตอบคำถามให้ได้ว่า อ่าน ฟัง หรือดูเรื่องอะไร เรื่องนั้นเป็นอย่างไร และมีการลำดับเรื่องราวอย่างไร เป็นต้นค่ะ หลังจากที่เราได้คำตอบจากข้อ 2 แล้วนะคะ เราก็นำมาเขียนเรียบเรียง แล้วเขียนจดบันทึกเป็นเรื่องราวได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่คือตัวอย่างของการเขียนบันทึกความรู้จากการอ่านนะคะ เด็กๆก็จะต้องจดสิ่งที่สำคัญสำคัญลงไปก่อนเลย ผู้บันทึกก็คือเรานั่นเองนะคะ ชื่อเรื่องที่อ่าน เราอ่านเรื่องอะไร เราก็ใส่ชื่อเรื่องลงไปเลย มีชื่อหนังสือไหม นำชื่อหนังสือมาใส่ค่ะ และชื่อผู้แต่ง หรือบางทีเป็นผู้เขียนนะคะ ก็คือคนคนเดียวกันนั่นแหละ ลงพิมพ์ค่ะ ปีที่พิมพ์ และในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เด็กๆก็เอาเนื้อเรื่องในส่วนที่สำคัญสำคัญมาใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ทดลองการเขียนบันทึกความรู้จากการอ่านในหนังสือภาษาพาทีในเรื่องของรู้เรื่องเครื่องปรุงรสนะคะ เด็กๆสามารถเปิดอ่านได้จากหนังสือภาษาพาทีของตัวเองได้เลยนะคะ แต่หากใครไม่มีหนังสือ คุณครูก็ได้แนบไปพร้อมกับใบงานของเด็กๆแล้ว ปริ้นออกมาอ่านได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ในเรื่องของการเขียนบันทึกความรู้ มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ประโยชน์ของการเขียนบันทึกความรู้ 1. ช่วยเตือนความจำ หรือทบทวนความรู้ 2. ให้ความรู้แก่ผู้อ่าน หรือผู้ที่พบเห็น 3. นำมาเป็นข้อมูลอ้างอิง หรือข้อมูลหลักฐานได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในการเขียนบันทึกความรู้นะคะ มีทั้งประโยชน์และความสำคัญมากมาย ให้เด็กๆนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้กับในทุกวิชาเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของการบ้านของเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำ2งานด้วยกันค่ะ ในตอนที่1 ให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ และส่วนของตอนที่2 ให้เด็กๆอ่านบทอ่านเรื่องรู้เรื่องเครื่องปรุงรสนะคะ โดยคุณครูก็ได้แนบไปพร้อมกับใบงานของเรานะคะ ในกรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือ สามารถอ่านได้จากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ การบ้านของเรา หากเด็กๆไม่มีสมุด สามารถเขียนใส่กระดาษ A4 หรือปริ้นใบงานตรงนี้ออกมาทำได้เลยนะคะ ลองทำการบ้านกันดูนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมนำงานมาส่งคุณครูด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ